สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Chom ก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้นะคะจะพามาทัวร์ดัน สาม หรือ Corridor ที่มีการอัปเดตใหม่ จนถึง หกสิบ ชั้นแล้วนะคะตอนนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูห้องห้องหนึ่งค่ะที่เราสามารถใช้ผ่านได้ทุกชั้นเลย ถือว่าเป็นห้องฟรีในการเก็บกุญแจนะคะ นั่นคือห้องกับดัก ซึ่งห้องกับดักจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปเฟืองค่ะ แล้วก็มีทั้งหมด ห้า แบบ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ห้องแรก ห้องแรกเนี่ยคือห้องวงเขียวที่ให้เราวิ่งไปหยิบธง โดยที่พื้นนะคะ ที่อยู่นอกวงเขียวเนี่ยจะทำให้เราเลือดไหลตลอดเวลา แต่ถ้าเรายืนอยู่ในวงเขียวนะคะ เราก็จะปลอดภัย แล้วก็ได้ฮิว แล้วก็วิ่งไปให้ถึงธงให้ได้ค่ะ สำหรับห้องต่อมานะคะ ก็คือห้องกงจักรที่ปั่นเราจนเลือดสาดเลยค่ะ สังเกตได้ว่าห้องกงจักรเนี่ยนะคะ จะมีกงจักรหมุนไปหมุนมาตลอดเวลา แค่มันเฉียดเรานิดนึงอะค่ะ เลือดเราก็ไหลแล้ว สถานที่ที่แนะนำให้ยืนนะคะ ก็คือยืนชิดวาร์ปไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็ยืนหลบซ้ายหลบขวาเอาก็จะผ่านด่านนี้ได้ด้วยดีค่ะ สำหรับห้องต่อมานะคะ เป็นห้องแบบใหม่ที่เพิ่งบรรจุเข้ามานะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นวงม่วงอยู่ที่พื้น หมุนไปหมุนมา มีทั้งหมด สาม วง ซึ่งเราเนี่ยห้ามเหยียบวงม่วงนี้เด็ดขาด ต้องเดินหลบหรือว่าชิดอยู่ในมุมตรงขอบไว้ เพราะว่าเราเหยียบแค่นิดเดียวเองอะค่ะ เลือดเราก็ลดหวบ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 จนถึงตายได้เลย สำหรับห้องกับดักรูปแบบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ห้องที่เป็นพื้นแดงซึ่งร้อนแรงถึงไฟเออร์มาก ห้องนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงเก้าช่อง ช่องที่ไม่ควรเหยียบคือช่องที่มีไฟลุกหรือว่าสีแดงกระพริบกระพริบอยู่ตรงกลาง เราควรยืนอยู่บนพื้นที่โล่งที่ไม่มีสีอะไรเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและเราก็จะรอดจากห้องนี้ค่ะ ห้องกับดักแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือห้องที่เป็นสี่แยกและให้เราวิ่งเหยียบวงเขียวนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีการระเบิดเกิดขึ้น การที่เราเหยียบวงเขียวเนี่ยก็เหมือนเป็นการ เหมือนเป็นเกาะอะค่ะ ป้องกันไม่ให้เราถูกระเบิด แต่เราต้องวิ่งเข้ามาอยู่ในวงเขียวเนี่ยให้ไวด้วย ไม่งั้นเราก็จะถูกระเบิดจนเลือดลดเกือบหมดหลอดได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องห้องกับดักก็มีเท่านี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะคะ